สวัสดีครับพี่น้อง
มาค่ะพี่น้องค่ะ ตีนอีกแล้ว ป้า
ทีนี้ได้ตีน
ตำขนมจีนตีนไก่เห็ดหูหนูพี่น้องค่ะมาเด้อมาเด้อ สลัด สีม่วงม่วง <laughs> ตีนใหญ่ๆ
น่ากระดูกไก่ กระดูกปู กระดูกปูดอง
ใช้ปูสองตัว มือแล้วพี่น้องเอ้ย หนุ่ม เห็ดเด้อนี่ พี่น้องค่ะ เห็ดหูหนู มือคือสั่นเนาะ <coughs> กินมานะ กรอบดีครับ
มาใส่ขนมเส้น
พอกินอย่าง เสียงเริ่มแห้ง เค็ม
เข้ม
เจ้าก็พูดได้ กินต่ำ
นั่งอยู่หน้าห้อง
มีหยังกินมั้ยล่ะ
บ่ฮู้ ขนาดหอดงามเลยเนาะ
เอาหมู ตำบ่แล้วจ้ะ ใส่บักกอกนำเด้อพี่น้องค่ะ กอกเริ่มสุกแล้ว กินแล้วก็ไอจะจับเว้ย เสียง <laughs> หมดเวลาบ่ มันเข้ากันแต่มืดอึมครึม
อืม
นี่ก็ม่วง นี่ก็ดำ
อืม
ผักมันต้องสีเขียวแล้วเนาะ เป็นสีม่วง ว่ามันเจ้าสิได้ไปนำหมู่ มาเฮ็ดมากิน เอาไปร้าน 3 โมงเลยบ่ ไปส่ง
อืม
3 โมง
อืม ประมาณนั้นล่ะ ก็ 4 โมงเย็นมาเตรียมของลงไปตั้งแต่
เพื่อจะซอย
บัง
ไก่แก่เป็นหยัง
บ่ฮู้ว่าหั่น แกก็บ่ได้ยินว่าหั่นเด้อ
แกของเมียแกลงไปแล้ว
อืม
ยึดไม่ได้
อืม กินง่ายเพิ่น
แต่ผู้ลางคนเพิ่นก็ยำได้
กินตัวนี้รุดกับข้าครอบเหรอ
ข้าล่ะ แล้วก็กินได้ง่ายๆ เนาะ ดีค่ะ กรอบดีเดียว สองต้น 20
เนาะ เนาะสองคนนี้
เหรอ
อืม
จะกินยังหากินได้เหรอ ทุกมื้อนี้บ่มีจ้ะนอนน่ะ
บ่มี ตักออกจังหน่อยก่อน เนี่ยผู้แต่งตัวหล่อๆอยู่มื้อนี้
หน้าเจ้าคือแหลกอะ
ฮะ
คือบ่ตั้งคือว่าเจ้า
เนาะบ่ได้ว่าได้ไปนำหมู่ คันฮู้จั่งซี้ก็สิใส่ชุดเฮ็ดเวียกว่าสิเปลี่ยนละ มื้อแลงมาใส่ไหม
ก็ให้แต่งตัวตามสบายว่างั้นจะมื้อแลงก็แล้ว
บ่แล้วใส่ชุดนี้ ย่างกินไหม ย่างอาหารทะเลก็สิ ผู้ย่างก็สิเครื่องหนึ่งพู้นล่ะวะ ส่ง <laughs>
บ่ได้เสิร์ฟยากดอก
หืม
ย่างกินคาเตาเลยพวกเจ้า
เหรอ
เสิร์ฟกับผู้อื่น มาละ
บางดีแต่ว่า ครับปะ
จักหน่อยบ่ เข้ากันอยู่เดียว เห็ดหูหนู
ผมจะกินกัน
หมูบ้านเฮา มาขายเห็ด ก็บ่ซิมอะ
เอาดองน้ำปลา
ดองไข่ อยากใส่เจ้าของ <coughs> เออ แอะแอะ พี่น้องเนี่ย กินใหญ่ๆ ว่าจะเอาเข้าปาก
กูก็ตาย
อำลำเลยเนี่ย
อืม
เปลือกบักเกาะ
ป๊า
โอ้ยพี่น้องจ๋า
เป็นยังมาเป็นไงวะ
อยากมันซ้ำมือยัง
ได้
ต้มเล่นกับซ้ำเนาะ ไปบ่มาก็กินยาก
มันเปียก
เย้ยขนาดไหนล่ะพ่อ
เปียกจนมันกูออกเลย
เขาเจ้าต้มแล้วก็นอกน้ำเย็นแช่ตัว เอามีดมาแกะ
กูเละๆออกนะ
ก็ดูออก มาเด้อค่ะ ใครชอบ
เมนูตีนตีน เมนูตีนตีนถนัด
แม่น
ยายหนิงเรามักที่ได้ประเภทตีนกินตีนไก่ <laughs> ตีนง่วงเว้ยเนาะ
มันมักจะตีนคนน่ะ
จุ่มตีนสุนัขเว้ยนั่นเด้
จุ่มตีนสุนัขกับแกงใส่ผักขี้เหล็ก ให้น้ำยานาง <laughs> ขอบคุณเด้อจ้าพี่น้องจ้าขอบคุณทุกกำลังใจสุหม่องสุบอน ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วกะ กดโป้ให้หน่อยนะคะ ให้กำลังใจกันค่ะ ไปแล้วค่ะพบกันคลิปใหม่สวัสดีค่ะ